วันนี้มาโหดมากเลย
ครับผมผมตั้งใจมากๆครับ
โอ้โห
ไฟต์นี้ผมซ้อมแบบหนักมากซ้อมแบบตั้งใจสุดๆเลยครับแต่ว่ามาเดินบวงแต่ยกหนึ่งเลยครับ
ฮะ โอ้โห โอ้โห เดินบวกจริงๆ
แล้วก็ทำได้จริงครับ
โอ้โหแล้วศอกที่ทัดมาลาขึ้นไปตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นนี่เราเราเราคิดว่าคู่ต่อสู้จะจะลงไหมเพราะเขาก็ลงตอนหลังไง
ก็รู้อยู่แล้วว่าแตกแน่นอนครับ เพราะว่าโดนมาอย่างจังเลยครับ
แต่ว่าไม่ไม่คิดว่าคู่ต่อสู้จะวูบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนึกตอนแรกคิดว่าแค่แตกธรรมดา
เออแค่แต่ธรรมดาศอกไหนโทษนะศอกไหน โอ้ยศอกนี้
ใช่ครับ
โอ้ยวันใช่ไหมชิปละมั้งเนี่ยดูแล้ว เอาเอาเอาต้องถามคนนี้เอาพี่ไหมเห็นเห็นน้องช่องไหมวันนี้เอา
นั่งดูอยู่
โอ้เป็นไงบ้างครับ
เขาว่าชกดีนะขึ้นมาก็
ครับ
ราคาจะห่างไปนิด แต่ชกแล้วก็มีความพยายาม
เออ โอ้
แล้วชกรู้สึกแข็งแกร่ง
ครับ
ยี่ห้อหยกขาวอยู่แล้ว แต่หยกขาวเพิ่งมาอยู่กับเราใหม่มาทั้งหมดเท่าไหร่นะสองคน
เออ สองคนมีชาละวันกับกับใครอีกคนหนึ่ง
นี่ไหม
ดีแม็กครับ
ดีแม็กโอ้มีมีเออตัวฉกาจกันเลย
ดีครับ
โอ้โหพี่พี่หมายดูแล้วนี่ น้องโอกาสที่จะไปชกบันมีมีไหมครับ ชกชกโหดอย่างนี้
ชกมวยอย่างนี้เตรียมไว้อยู่แล้วผู้ชกมีอยู่แล้ว
โอ้โห
ผู้ชกมีอยู่แล้ว
ครับผม
ชอบไหมชอบไหมชอบชอบชอบ
เออ โอ้ชอบไหม
ชอบ
น้าใหม่ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นเจ้าของหยกขาวอะครับ
เออ โอ้
เป็นเจ้าของแบรนด์เขาอยากจะสนับสนุนรายการน้าใหม่
นี่เจ้าของมา อ๋อเจ้าของมาเลยนี่
ดีครับ ขอบใจอย่างยิ่งขอบใจอย่างยิ่งอะไรกัน
เออ ครับผมเอาละครับพันธมิตรถือว่าเป็นพันธมิตรของพลังใหม่นะ
อ่า
เอาละครับ ยกยกเขาเมื่อสักครู่นี้นายบอกว่ามีโอกาสวัน
ครับผม
ดีใจไหมอ่ะ
ดีใจสุดๆครับ เพราะว่าตั้งใจตั้งใจอยู่แล้วครับ
ผมความฝัน โอ้ตั้งใจแล้ว อยากไปไหม
อยากอยู่แล้วครับ
โอ้ยเอ้าบอกแฟนมวยตามไหนวันนี้เอา
ฝากติดตามชาละวันอยู่ขาวแสนชัยยิมนะครับ วันนี้ไฟหน้าจะดีกว่าเดิมเลย
โอ้โหเอาน้องสุดยอดเลยน้องเอาพี่หมายเอามีอะไรฝากแฟนมวยไหมครับ ผม
ไม่มีก็
ครับผม
แล้วมวยมาอยู่กับเราก็ดี
ครับผม
ขอบใจอย่างยิ่งอะไรขอบใจหยกขาวด้วยนะ
อ่า
ที่ว่าเห็นความของเราอะนะว่ากลุ่มพลังใหม่นะครับรับประกันได้
ครับ อ่ะ โอ้ยเอา
สร้างกันต่อไป
ครับผม
เราพูดสร้างกันอยู่แล้ว
ครับผมเอาละครับ นี่คือผู้สร้างนะครับ